มื้อนี้ก็สิเป็นวันหยุดของเดอะแก๊งชาวปองแปง เฮาก็สิมีนัดอยู่หมู่บ้านทรัพย์ธานี ก็คือบ้านน้องอลี มาฮอดไวลูกค้าเฮียนนี่เต็มร้านอยู่ ลูกค้าก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลดอกค่ะ อีน้องจุฬามาไวกับท่านอ้าย เพิ่นมาล้างแอร์โซนนี้พอดี ก็เลยมาแวะกินก๋วยเตี๋ยว นี่ค่ะ ตามสเต็ปตามธรรมเนียม กินแล้วห่อพร้อม แล้วก็จ่ายเงินด้วยเสร็จสรรพ เป็นหยังน้องจุฬามาไวคือกลับเร็วแท้วะติ น้องก็มีงานต่อ มีนัดล้างแอร์อีกสองสามเครื่องพุ้นน่ะ น้องก็เลยต้องฟ้าวกินฟ้าวไป ส่วนฉันเหรอเพิ่งมาค่ะ อลีก็บอกว่า เอื้อยกินก๋วยเตี๋ยวเลยบ่ ฉันเลยบอกว่าบ่ เอื้อยซื้อบักม่วงมาแต่ตลาด แต่มันเป็นบักม่วงแก้วขมิ้นแหมอลี แย่มันบ่ส้ม แต่ก็ต้องลองตำเบิ่งก่อนหญิง ทีแรกตำหน่วยเดียวบ่อิ่มค่ะ รู้สึกว่าทันได้กินเด้ แต่ก็รู้สึกว่าบ่อิ่ม ก็มาตำอีกหน่วยที่สอง น้องอลีมันก็ว่าส้มมาละ แต่ฉันมองว่ามันบ่ส้ม วิธีแก้ปัญหาก็คือกินบักม่วงที่เฮาตำ แล้วก็อ่านกินบักม่วงน้ำดอกไม้ข้างบ้านค่ะ เป็นไดล่ะ <laughs> อลีนางก็เหลียโตนเนาะ นางก็ไลน์ไปหาเจ้าของข้างบ้านนั่นล่ะ ก็ไปถามซื้อเขาเจ้า เพราะว่านางบอกว่าแม่มานอยากจังซี้นะ เพิ่นว่าจั่งใดหญิง เพิ่นใจดีบ่คัก เพิ่นบอกว่าย่างมาเด็ดเอาเลย บ่ต้องซื้อยากจ้า ว่าซั่น อุ้ย หลังจากนั้นลูกค้าคนที่สองก็มา และนี่ค่ะ ลูกค้าคนที่สามบ่แม่นผู้อื่นผู้ไกล กับผัวแม่ค้านั่นเอง <laughs> และนี่ค่ะ เปิดหม้อแล้ว ว้าย มื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเด้อค่ะ ก๋วยเตี๋ยวขางัวอย่างดี ฉันก็สั่งแม่ค้าเป็นเส้นเล็ก ส่วนน้องผักกาดก็สั่งเส้นเล็กคือกัน ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เปิดร้านมื้อใดวะติ บ่มีมื้อตายโตค่ะ แล้วแต่มื้อใดที่เจ้าของบ้านอยาก หรือว่าบรรดาเพื่อนๆชวนกันอีหยังจังซี้นะ <laughs> จังสิได้มาเฮ็ด แต่ว่าหญิง ฉันบอกไว้เลย คันแม่นคนอื่นคือสิเฮ็ดแบบนี้บ่ได้ดอก อลีนางเป็นคนเร็วบักคักเลยเด้ นางเฮ็ดหมู่นี่นางเฮ็ดผู้เดียวเด้นี่ คือเอาง่ายๆ นางเป็นลูกแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว ขายอาหารตามสั่ง ขายตำบักหุ่งมาก่อนเนาะ นางก็เลยเฮ็ดแนวหมู่นี่ปั๊บแป๊บเสร็จสรรพ นางบอกว่าบ่ถึงชั่วโมงหนึ่งเด้นางเฮ็ดแล้วนะก๋วยเตี๋ยวนะ มื้อนี้พวกฉันก็สั่งน้ำตกเลือดงัวแบบข้นๆจุกๆเลยเด้ แม่ค้านางก็เซอร์วิสดีบักคักเลย คือเอาง่ายๆว่า 40 บาทบุฟเฟ่ต์นะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวขางัวแบบนี้นะหญิง เทิงใส่เลือดงัว อู้ยหญิง เหม็นสาบดีบักคัก เหม็นที่แปลว่าบ่ได้เป็นตาขี้เดียดเด้ มันแซ่บ แซ่บบักคักเลย <laughs> หลายคนก็สิบอกว่า อุ้ยเนื้องัวนี่มันกลิ่นแฮง แม่น นี่แหละแนวฉันมัก แนวฉันต้องการ แฮ่งกลิ่นแฮงกลิ่นสาบนี่ ว้าย ของโปรดเลยค่ะ หญิงเอ้ย ก็ละแม่นความพลาดของฉันอีกอย่างหนึ่ง มากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวใส่เลือดแบบนี้ ใส่เสื้อขาวมาเฮ็ดหยัง เจ้าของก็บ่ได้เป็นคนกินเคี่ยม กินเรียบร้อย กินสะอาดแหม แต่ว่ามองรอบข้างแล้ว บ่ได้ใส่สีขาวแต่กูดอกว่า อีน้องเลขาผักกาดก็ใส่ แฮ่งแต่แม่ค้าผู้ที่เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมาแต่มื้อเช้าก็ใส่ค่ะ <laughs> แต่ว่าผู้อื่นเขาก็คงสิกินเคี่ยมอยู่ดอก บ่ได้กินโป่งโด่งโป่งเด้งคือฉันน่ะแหม วิธีแก้ปัญหาของเฮาเพื่อบ่ให้เป็นการโฟ้งใส่เสื้อ เฮาก็ต้องมีเอี้ยมฮองไว้ค่ะ เอี้ยมนี่ก็แม่นหยังล่ะ กระดาษทิชชู่ <laughs> แล้วเบิ่งผัวแม่ค้าแหม มากินโพดกินโพแท้หญิง กินเส้นใหญ่ ก็บ่ได้ใส่ถ้วยคือหมู่เด้ ใส่ชามพุ้นน่ะ ฉันกับน้องผักกาดสองคนก็พากันสั่งเส้นเล็กแม่นบ่ แต่ว่าพอแต่หันไปเห็นถ้วยชายตั้งของน้องอลีนะ เหลียวเบิ่งหน้ากันกับน้องผักกาดว่าจั่งใดฮู้บ่ น้อง ทำไมถ้วยพี่ตั้งเส้นใหญ่น่าอร่อยจังเลย <laughs> นี่ค่ะ แม่ค้าเสิร์ฟขางัวมาพร้อมขาบักใหญ่ ป๊าด ขางัวนี่ฉันบอกเลยหญิง ใหญ่กว่าขาฉันอีกแหม เพิ่นตุนไว้ เพิ่นว่าเพิ่นหมดถ่านเกือบถุงพุ้นน่ะ บอกเลย อุ้ย เนื้อเปื่อยดีบักคัก ณ ตอนนี้พวกฉันสามคนก็เพลิดเพลินในการกินก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์บักคักเลย ป๊าด หญิง ฉันบอกไว้เลย ฉันบ่ได้อวยน้องมันเด้ ฝีมือการเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้องอลีแหม มันแซ่บอีหลีสู เนื้องัวนางนะ เปื่อยแบบละลายในปากเลยล่ะ แล้วบอกเลยน้ำซุปขางัวนี่นัวบักคักเลย แล้วเบิ่งพุ้นน่ะ จักแซ่บบ่แซ่บก็จนได้เล็มขางัวพุ้นแล้ว หลังจากนั้นหญิง ตอนกินมันก็แซ่บอยู่ สักพักบัดนี้อีนี่เลี่ยนค่ะ บัดยามเลี่ยนมาแบบเนี้ย ฉันบอกไว้เลย บักม่วงก็เอาบ่อยู่ค่ะ ฉันฮากแตกคักๆ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ตาก็เหลือบไปเห็นบักยมอยู่ข้างเฮือนน้องอลี อลีก็เลยฮ้องบอกชายตั้งแฟนเพิ่นมาต่อยให้ แล้วเบิ่งพุ้นน่ะ แนวต่อยเพิ่นเลิศคักเด้อ ไม้ถูพื้นเสียบกับขวดน้ำพุ้นแล้ว <laughs> แล้วเบิ่งหญิง อีน้องผักกาดที่ยืนถ่ายคลิปอยู่นี่เนาะ มันยืนเบิ่งฉัน มันเข็ดแข้วแทนว่าซั่น แต่ฉันนะซื่อๆอยู่ค่ะ หลังจากนั้นบัดนี้ออกมาย่างเลาะฮั้วเลาะสวนเฮือนข้างๆ เพราะว่าหยังติ สิไปหาลักผักสวนครัวเขา บ่แม่นค่ะ หยอกๆ เห็นหญ้ามันฮก สิไปหาหลกหญ้าให้เขา บ่แม่นอีกล่ะ <laughs> ก็คืออีน้องผักกาด มันก็เหลือบไปเห็นต้นกัญชาแมวที่ปลูกนำข้างทาง พวกฉันก็เลยได้ย่างเลียบย่างเลาะหาหลกหญ้าเนี่ยนำข้างเฮือนเขาเจ้า <laughs> ระหว่างน้องผักกาดหลกไปฉันก็ว่าเนาะ แล้วเบิ่งดู คนบ่เคยเฮ็ดไฮ่เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน เฮ็ดนาดำนอกดำนาอีหยังก็บ่เคยเฮ็ด แต่เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ ก็ตกเป็นทาสแมวเนาะ ได้มาหาหลกหญ้าให้แมวกินค่ะ เป็นใดล่ะผักกาด <laughs> นางเห็นแต่ละต้นมันงามเนาะหญิง นางตื่นตาตื่นใจบักคักเลย ฉันก็เลยได้ถามน้องมันว่า น้องทำไมถึงเรียกกัญชาแมว น้องบอกว่าหญ้าชนิดนี้นะ เวลาแมวมันกินฮากนะ มันจะกลิ้งจะเกือกไปกับพื้นนะเอื้อย มันจะตีลังกาแปดตลบเลย เพราะว่ามันอารมณ์ดี เออ แบบนี้ก็มีเนาะ เอาจริงๆหญิง คนฮักแมว คนเลี้ยงแมวนั่นล่ะสิรู้ดี ฉันก็เพิ่งเคยได้ยินนี่แหละครั้งที่สอง เพราะว่าครั้งแรกน้องผักกาดมันก็ไปหลกเอาตั้งแต่อยู่เฮือนน้องอัดจังซี้นะ ฉันก็เลยพอระลึกได้ว่า อ๋อ นี่แหละต้นอันนี้แหละเขาเอิ้นต้นกัญชาแมว หลังจากนั้นพวกเฮากินก๋วยเตี๋ยวกันอิ่มแล้ว แล้วเบิ่งดูความน่ารักของแม่ค้าหญิง เทิงกินเทิงห่อ เป็นใดล่ะก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์ร้านนี้คุ้มจนเกินคุ้มค่า กินแล้วก็ห่อพร้อม แต่ว่าเฮาก็ต้องอย่าลืมจ่ายตังค์เด้